แก๊สหมูไอ้ตี ไอ้สัตว์เก็บสีได้1,000อะเนี่ย ว่ายอมตายเหรอไว้แบ่งกันคนละ500
เฮ้ย
<laughs>
เดี๋ยวผมแบ่งกันคนละ400 killer ไป600ก็ได้
เอาว่าใหญ่เป็นไรบน
มีรูน
คิลเลอร์มันอยู่ซ้ายแล้วอ่ะ
ใช่ใช่มาจากซ้ายรถเหลืองเห็นแล้ว
มาละมานะมานะมานะมาละมาละ
เดี๋ยวดูขวาบนให้บ้านใหญ่เป็นก็หันหน้าเข้าบ้านใหญ่ซ้ายขวาบนเลยเคียว
มา
บ้าน
บ้าน
มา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 
ใหญ่บน
ฟ้าเอ้ยมันไปไหนอะบ้านฟ้าบ้านฟ้าบ้านฟ้าใต้ดินนะ
มาบ้านเล็กมาบ้านเล็กมาบ้านเล็ก ขวาล่างขวาล่าง
เอ้ยไม่ใช่บ้านใหญ่ใต้ดิน
อยู่ผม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  ทิ้ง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 
มาโตตามตูดลงมาอยู่
ก็วะ
ลุกแล้ว ตัวเล่นไฟเหรออ๋อไม่ใช่
พี่เที่ยวไปไหนอะ
เขาไปไหนอะ
พี่ปั่น หน้าบ้านเล็กกะที่เอ้ยไอ้เหี้ยมัวแต่พูดไอ้สัตว์
แย่แล้ว
อยู่เดี๋ยวผมลากไปฝั่งที่เขาเกิดเลย
ย่อไปแล้ว
รู้เรื่อง
สัตว์ได้มัวแต่พูด
โตถ้ามากูออกขวาบนมึงเข้าบ้านฟ้า
อยู่ซ้ายล่างนะอยู่ซ้ายล่างอยู่ซ้ายล่างอยู่ซ้ายล่าง
เดี๋ยววิ่งหารูนให้พี่เอกปั่นไปเลย
เอาตั้งไปรถเหลืองอะ รถแตกรถแตก ปันอยู่ปันอยู่
เดี๋ยววิ่งหารูนเอง
500เขาบอกน้อยไป มาเอา1,000เลย
เออ
วะ
ตัวอื่นๆ500วินวอล์กกับ หมูครับถ้าค่าตีได้1,000
อื้อหืองัดไม้ว่ะ
เดี๋ยวไฟฉายอยู่ตรงนี้นะเห็นปะวะ
ไมเคิลจับแพงน้ำหมดครับ
โอเคโอเคพี่ เพนมาตรงที่มันมาตรงที่เขากระดึบเครื่องอ่ะมีรูนอยู่
อ๋อโอเคเห็นแล้ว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 
โตขึ้นบนโตเข้าแก๊ส
อยู่ซ้ายล่างนะ แต่วิ่งไปบ้านเล็กอ่ะ
เดี๋ยวปั่นในแก๊สให้ก่อนเดี๋ยวปั่นในแก๊สให้ก่อนจะได้คอมโบของนอก
รู้เรื่อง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 
ในแก๊สประตูหลังปิดไอ้เปิดประตูหลังเปิด
โอ้โห เฮียทะลุไม้เลยว่ะ ตรงนี้กดสายยากเดี๋ยว
หาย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 
แย่แล้วแย่เก็บ4,000นะเนี่ย
เก็บ4,100แล้วว่ะ
1,000ด้วยเนี่ย
กูหากุญแจเลยรอเลยแล้วกัน
เดี๋ยวให้เคียวแจ้งเดี๋ยวว่าไปไหน
ก็อยู่นี่หมดอะ
What the fuck?
เหมือนจะไปกลางแบบไปกลางแบบไปกลางแบบ
มาแล้วย่อมาย่อมา
มาได้เลยโต
เฮ้ยกูเจอกุญแจเขียว
เดี๋ยววิ่งออกซ้ายกูออกซ้ายกูออกซ้ายให้
โอ้เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เฮ้ยเฮียกูขนของอยู่ไอ้สัตว์เด็กเปรต
<laughs> พี่เอกช่วยใช่ปะ
ช่วยให้กูช่วยให้กูช่วยให้
พี่คนเสร็จยังอะ
กูลากไป ไล่ขวาล่างอะ
ได้เลยวะ โอ้กล่องก็โง่
มึงปั่นเครื่องนั้นให้เสร็จ
เนี่ยฮิวเลยพี่
ไอตีแมงมุม
เฮ้ยมันมีนี่มันมีเนี่ยมันมี
แมงมุม ย้ายมาขาแมงมุม
เออ
เอาแมงมุมมาไล่
ขวาล่างใช้ไม้ไปแล้วนะกูอ่ะเฮ้ยไปไหนแล้ววะ ไปแล้วกูอยู่แล้วกูอยู่
99 ไว้ก่อนบ้านเลยติดเลย
ขวาล่างใช้ไม้ไปแล้ว
ติดไปเลย ติดไปเลยติดไปเลย
ฮะ พี่เอกพี่เอกไม่นะพี่
ย่อไปย่อไปกลาง
ไอ้เหี้ยไอ้เขียว
map ย่อไปกลาง map
ย่อมา
กูลืมกูลืม
ย่อไปกลาง map
หาผมอ่ะ
กูลืม
ย่อมาหาผมอ่ะ
มีแมงมุมปะเนี่ย
กูลืม แมงมุมเนี่ยรอยเหี้ยอะไร
เฮ้ยอยู่ผมนะอยู่ขวาล่าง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 
โอ้ไล่เกียวคนเนี้ยก็ยาวแล้วรู้แล้วว่าเขาแมงมุมอ่ะ
พี่เอกอยู่ไหนอะ
อยู่ซ้ายล่างปั่นอยู่ ไอตัวปั่นสายบนใช่ป่ะ
พี่เอกพี่เอกมาพี่มาพี่เอกมา
ผมปั่นขวาบน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไอตีกูเห็น <laughs> อยู่นี่
พี่ พี่เอก
มึงไม่หายโตดิมึงเรียกแต่กูไอ้เหี้ยเบนมึงก็ไม่หายโตดิ
ไอตัวอยู่ไหนอะ
ขวาบน
พี่อย่าล้างมาได้ป่ะผมต้องแกะหัวก่อนวะ
ได้
ผม
ไล่
ผมก็แตกพี่เอก
เอ้ยไล่กู
จะครึ่งเลยจะครึ่งแล้วเนี่ย
ไล่กูแล้ว
รีบปั่นเลยนะ
เฮ้ยเขาไม่เอากูไม่หาเคียว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> เรียบร้อย
พี่เอกผมแตก
พี่เอก มันย่อมันย่อมันย่อ
เฮ้ยไม่ ตีนคนตีน
เฮ้ยกลับมาไอ้กลับมาหากู
มันอยู่กลางแมปย่อกลับไปย่อกลับไป
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยยาวไม่เอาเอาจับเอากูไม่ได้ถามแมงมุมจะมาเก็บแมงมุมอะไรกับกู
มัน
ย่อมาหากูละ
จะเอาเคียวหัวแตกแน่เลย
เฮ้ยพี่เอกไอ้เหี้ย มันไม่ให้ผมแก่ แย่แล้วว่ะพี่
ปันก่อนปันก่อน
เห็นได้ก่อนปะเห็นได้ก่อนปะ
แย่แล้วว่ะ
เฮ้ยโต
คือกูต้องอัน เดียวให้ชัวร์เว้ยไม่งั้นกูแตก
What the fuck?
ผม
โตวิ่ง
เอ้ยไล่พี่เกียว
กูอีกแล้วเหรอ่ะไม่
ไล่ผมไล่ผมไล่ผม
กูไม่น่ารอดแน่หรอไอ้เหี้ย
วันอยู่วันอยู่
เอ้ยซิงเกิลเลอร์เหรอหรืออะไรอ่ะ
มันมีมึงตันไปยังอะถ้ามึงตันไปมันจะติดสถานะไม่รู้ตัว
ไอ้สัตว์ ไม่หลุดไปเหี้ย
เฮ้ยเฮียถอดออกว่ะเฮีย
หลุดว่ะหลุดว่ะ อันแรกเลย
คนดวงดีขายขี้ก็รวยคนดวงซวยขายก็ไม่เหลือขี้ จำไว้
อย่าเล่นงี้อย่าเล่นงี้กับพี่ไอ้หนม
นี่เกือบพี่ให้เฮียโตตายอะถอดหัวไม่ได้ อย่าให้กูโดนใส่หัวเลยกับหมูเนี่ยกูบอกเลยไอ้เฮียถอดไม่เคยเครื่องแรกไม่เคยจะออกเลย
มันไปไหนโต
ไป
เออไปด้านหลังผมอะ
ซ้ายล่างซ้ายล่างซ้ายล่าง ไม่ซ้ายล่างปะวะหรือไม่ก็ขวาบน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 ผู้ผิดผู้ผิด
หากูแน่เลยสายล่างอะ
พี่เอกมาซ้ายได้อะปั่นอยู่คนเดียว
มันอยู่ไหนวะ
อยู่นะผมนะกำลังไปซ้ายล่าง
กำลังจะมา
เฮ้ยเขายืนเฝ้า
เอ้า
เออกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ยืนเฝ้าเหี้ยอะไรก็มาหามาดูกูแล้วเขาก็ไป
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
กูลากเข้าบ้านเล็ก โอ้โห
กูช่วยละ
น้องเดินเร็ว เหี้ย
พี่อีกอันหนึงอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยมึงไปแก่หัวดิเดี๋ยวก็แตกหรอก
เอ้า ยืนนึกว่าจะให้ฮิว
ไม่ใช่หรอวะ
เป็นหินละนี่เคียว อยู่ไหนอะพี่เอก
อยู่กูบ้านฟ้า
บ้านเล็กบ้านเล็ก
อย่าเออเปิดหีบอยู่
ปั่นอยู่ใช่ปะ
ไม่โดนไล่อยู่นี่ปั่นอยู่ซ้ายตามพี่เอกย่อ
เฮ้ยกูต้องเสียกูเสียไม้บ้านฟ้านะ
โอ้โคตรอ่อนเลย
โดดไปเลยแล้วกันเอาแมงมุมที่กูละงานนี้
มีไฟฉายอีกอันหนึ่งว่ะ รอบนี้ไม่ได้กุญแจว่ะ
ไปอยู่กู
ปั่นอยู่รถแตกอ่ะ
เอ้ยพี่มาเครื่องนี้ข้างหลังข้างหลังจะเสร็จแล้ว ข้างหลังเลยซ้ายอ่ะตรงไปเลย
ไม่ฉีกทำไมวะเนี่ยฉีกไม้มีไม้ มาขวาบน
เฮียอะไรไง
เหี้ยอะไรไอตัวมันมาตัวแอบไว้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 กูเล่ามา
เสียงหัวผมนี่ติดติดติดเลยอะ
เออติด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 ถึงติดถึงอยู่กู
อยู่ปะอยู่ปะ เชี่ยโนวันไปเนี่ย
ล้มละโดนวัน
อยู่ไหนไม่รู
ไอโตมึงแก่หัวนานจังไงสัตว์
้
โอ้โหก็ผมไม่มีบุญ
ว่าตายแล้วมีคนตายแล้ว ก็มีคนตายแล้ว
เฮ้ยเองไปขวาล่างดิเอ้ยไป
เฮ้ยไม่รู้อยู่ไหน
ขวาล่างอ่ะ ที่แก่เดียวรอดเลยอันนั้นอ่ะ
ผมแกอยู่
เฮ้ยมันไปกินเลอร์ไปกินเลอร์ไปกินเลอร์ไป
กูว่าตายแล้ว
ไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้อูโดนเลยแล้วกันไอ้สัตว์
เอออันนี้แหละ
เออ
มีใคร
เอาเดียวเดียว
มีใครเปิดอันล่างปะ
killer อยู่ไหนวะเนี่ยกูไม่เห็น
อยู่กับผมเนี่ย
กูเปิดประตูอยู่ซ้ายล่าง
โอเค
ฉีกเลยแล้วกัน
ตามถูกปะนะตามถูกปะนะ มันพายใช้ไม้ไปแล้วนะโอ้
ใครร้องวะ
แต่ยังไม่ทัน
มีแค่ลิฟต์ที่เอากูลง
<laughs>
<laughs> มีแค่ลิฟต์ที่เอากูลง
เฮ้ยช่วยเว้ยช่วยเว้ยยังไงต้องช่วยมึงเชื่อกู
มีใครเจอหลุมปะ
หลุมอยู่กลางแมปเลย
มีกุญแจใช่ป่ะ
เฮ้ย สัตว์เลย
มีกุญแจก็เฮียแล้วกุญแจเขียว
แล้วไอ้เหี้ยโตบอกใครเจอหลุมทำไม
เอาก็ผมติดหัวไง
ติดหัว
มึงติด5เครื่องครบแล้วมึงออกประตูได้มึงเล่นนานยังนี่ไอ้โต
<laughs> ผมลืม
ตีจะเข้าสองเลย
อยู่กลางแมปอะ อยู่ได้ปะพี่เอกมาอยู่ผมปะ
ได้ถึงไหมเนี่ย
เดี๋ยววิ่งเปิดประตูได้ป่ะพี่เข้าพี่วิ่งอัดไก่เบนซ์
ตรงไหนตรงไหน
เบนซ์อัดเบนซ์ประตูซ้ายซ้ายล่าง
อย่าเพิ่งใจเย็น
แขวนใกล้ประตู
ตีเขา
นะ
ผมออกได้เนี่ยมันมี
แขวนนี่
ฮิวก่อน
แทงหลัง
ตีมา
ฮิวก่อนฮิวเคียวก่อนปะ
หิวก่อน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 
ได้
มองให้ผมหน่อย
มา
ไม่มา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 
กูเข้าเลยแล้วกัน
มันย่ออยู่
วิ่งไปประตู
เรียบร้อยวอลโล่ไม่ติด
ติดติด
ติด
ยักหน้ามีสวัสดีด้วยวะ
แมงมุมยิงด้วย recharge มันโหดไอ้เพิ่มระยะมันโหดกว่า recharge ใส่ recharge อันหนึ่งกับเพิ่มระยะอุ่นแล้วแก๊สด้วยเบนซ์ไอ้สัตว์
โอ้โห
เออดิ
เขาเกิดล่างขวาล่าง
ล็อกเครื่อง
มันเกิดขวาล่างเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไปบ้านเล็กไปบ้านเล็กมากลางแมปละ
มันเกิดขวาบน
ตัวขวาบนตัวขวา
เดี๋ยวกูวิ่งเดี๋ยวไปปั่นขวาบนดีกว่า
ไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยถ้าจะเอาเคียวซ้ายล่าง เดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เลย
มีรูแน่ๆใช่ปะใต้ดินบ้านใหญ่นะ
เขาไปสายล่างไปสายล่าง
โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยวิ่งอย่างไกลสัตว์
ใช่ใช่บิ
ไกลดี
ผมปั่นบ้านเล็กนะ
งไกลกับรีชาร์จ
วิ่งติดไปก่อน
เออมึงปั่นเลยมึงปั่นบ้านเล็กไปเลย
ผมล้มไว
มีรูนมีรูน
กูว่าต้องมีกุญแจแล้วว่ะเกมเนี้ย
โอ้โห
เกมนี้ต้องมีกุญแจแล้วว่ะพี่เอก
วิ่งตามอ่ะ วิ่งตามอ่ะ
เนี่ยเห็นป่ะทุกคนพอเจอคนเล่นเป็นน่ะ
อย่าบิงไกล
Nurse add-on น่ะสู้ยากครับ
มันวิ่งไกลมากเลยนะ
ใช่ใช่วิ่งไกลแน่นอนอยู่แล้ว
ไอสัตว์เลยตกใจเลยแม่งอยู่ไม่วิ่งมาทีเชี่ย
วิ่งไกลม่วงอ่ะ
เขาไปไหนเขาไปไหน
มาทางไหนอ่ะมาขวาบนปะ
ดูก่อนดูให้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  ยัง เออเหมือนจะไปขวาบน
น่าจะเข้าไปในแกนนะเอ้ยไม่ไม่ไม่อยู่กับผม
อยู่บ้านเล็ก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 
บ้านเล็ก
เบนซ์มึงปั่นเบนซ์กูวิ่งอ้อมมาแล้ว
พี่เอกไปช่วย เออเออ ไอโตมึงจะมาขวาบนปะ
ไม่ไม่ไม่
โดนทุกดอก
โดนล่างอยู่ล่าง
เฮียไม่เจอกุญแจว่ะพี่เอก
กลับไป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 
อืมกลับมากลับมา มันรู้สไตล์การเล่นเราอ่ะมันรู้ไอ้นะ ไปเข้าแก๊สไปหาพี่เอก
นี่ใครรอช่วยปะ
พี่เอกรอพี่เอกรอพี่เอกรอ
กูปั่นอยู่อ่ะ เครื่องกูจะเสร็จอ่ะ
ปั่นเลยปั่นเลยโตโตปั่นโตปั่นโตโตปั่นโตโตปั่น
พี่เอกช่วยได้เหรอ
รุ่นอยู่กลางแมปอะ
ไม่ได้มันวิ่งมาดักมันวิ่งกลับมาเฝ้า
พี่ต้องเทรดผมวะ
มันจะเอาเข้าเฟสสอง
เออมันจะเข้าเฟสสองพี่ต้องเทรดผม
แต่กูอ้อมมาละ
เทรดได้พี่เอกเทรดได้ปะ
เออกูเทรดแล้วกูมาแล้ว
มานะมานะ พี่จะเฟสสองแล้วพี่ โอ้โห
ไม่ทันเหรอวะ
ทันปะ
ไม่ทัน
ปั่น
พี่ต้องมาดึงเลยเว้ยตอนแรกอ่ะ
เมื่อกี้มันดึงไม่ทัน เกียวมีลุกอยู่
โอ้โหแต่ยากไปแล้วไม่ทัน
พี่เบนไม่ยิงผมมันฟ้าได้ปะผมมีเทรดอยู่
อุ้มเลยได้ได้ไม่ทันว่ะกูว่ากำลังวิ่งไปบ้านฟ้า
ไม่ลากไปนะบ้านฟ้า
เอาให้เสร็จก่อนเดี๋ยวให้เสร็จก่อน
ของเครื่องแล้ววะ
หวยตีอะไรอ่ะ
อยู่ตรงไหนอะพี่เกียว
ไปไปโตไป
วิ่งไปหาเคียวเคียวอยู่ซ้ายเสร็จซ้าย
เจอเทมไฟแล้วเจอเทมไฟแล้ว
สายล่างสายล่างสายล่างเคียวกดตะยะไปยัง
ตกไปแล้ว โอ้โห
ผมไม่ทัน
ทันปะวะไม่ทัน
ไม่ได้วะ ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทัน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 
ไอโตรอปั่นเครื่องนี้แหละที่เคียวโดนแขวนนี่แหละ
ได้ได้
มันวิ่งตามอย่างเดียวเลยนะแบบวิ่งตามเลยอ่ะ สวนไม่ได้นะ
น่าจะมาหาโทเทมปะ
เออใช่กูปั่นอยู่ปั่นอยู่
ผมปั่นอยู่ตรงที่พี่แกโดนแขวน
โคตรเชี่ยเลยสัตว์ มันที่กูแตกเลยอ่ะ
ไม่ถ้าพี่วิ่งไปจอดช็อตแรกโดนดึงหลังแน่ มันเพิ่มระยะช็อตแรกไงมันก็ถึง กลับมาปะเนี่ย
กูแอบนะ กลับไปแล้วมั้ง
ไอโตกลับมาแน่มึงปั่นระเบิดอะไอสัตว์
ขอโทษ
ต้องหากุญแจว่ะ
ไม่กลับปะ
ไม่แอบเลยแอบเลยแอบให้มันหาเลยแอบให้มันหาไม่ต้องไปปั่น
เดี๋ยวมองให้เดี๋ยวมอง ให้
อยู่กำลังไปซ้ายล่างกำลังไปซ้ายล่างไปซ้ายล่างไปซ้ายล่าง
วิ่งไป
ตัวแอบไกลๆเครื่อง ให้เห็นตัวมันอ่ะ ต่อคิวรอก่อนครับเดี๋ยวเอาคิวชุดแรกให้หมดก่อน เห็นแบบว่าอยู่ไหน
กุญแจ
เขาไปตรงกลางนะ
เห็นกู เห็นกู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 
คิดว่าอยู่บ้านเล็กนะ
เฮ้ยกูได้กุญแจ
กุญแจเหรอ
เออกุญแจแดง
รีบปั่นเลยรีบปั่นเลย
ปั่นเลย
ผมปั้นอยู่ผมปั้นอยู่
เดี๋ยว
อยู่กูขวาบนอยู่กูขวาบน
มีกุญแจอีกอันนึงกุญแจเขียว
ไอ้เชี่ยแม่
<laughs> สวย
งมีไก่ยิบหาย
คือไม่ได้อะพี่มันไกลเกินอะ มันตามพี่ผมบอกแล้วมันตาม
ตามทุกดอก
ตามเหมือนเดียวแหละมันวิ่งไกลมันวิ่งเร็วอะมันตามอยู่แล้ว
โอ้โหไม่ได้กดตายยากอีกสัตว์ เอาเครื่องไอ้โตให้เสร็จอะเบนซ์มึงในแก๊สมึงหยุดได้ปะมึงแอบได้ปะ ลองเปิดตู้ในแก๊สนะเว้ย
เปิดตู้แน่พี่เบนซ์เปิดตู้แน่
ไอ้เบนซ์ออกเลยเบนซ์ออกจากตู้เลยออกจากตู้แล้วแอบเอา ไอ้ตรงปั่นเครื่องมึงให้เสร็จอะ
ได้90แล้วใกล้เสร็จแล้ว
เออ
เครื่องในแกได้กี่เปิดแล้วอะ
นิดเดียวเอง
โอเคสวย มันจะเอาเฟสสองเว้ยไอ้ตัวมึงปั่นเลยไม่ต้องช่วย
ได้
มึงปั่นเลยมึงปั่นล่อมันเลย ให้เบนซ์แอบไว้แค่นั้นแหละ
ไอตัวในนี้มีแบบแดงนะเว้ย
เออ
เออเออ
ไม่ช่วยใช่ไหม
เออ กลับมาหากูอ่ะ
ไอตัวปั่นไหนอะ
ปั้นอยู่ตรงกลางเลยหน้าแก๊ส
ไอ้ตัวปั่นอยู่กลางเลยกลางแมปเลย
ให้กูปั่นด้วยปะ
ไม่ต้องเบนซ์ไม่ต้องก็ได้นะไม่ต้องก็ได้นะมึงรอ ให้โตปั่นไป มันเอาเข้าเฟสสองมันเอาเข้าเฟสสอง
ปั่นเครื่องนี้หลุมก็เปิดแล้วนี่
ใช่
ไอ้โตปั่นอยู่
ได้50อ่ะ มันมาหาผมนะ
ไอ้เบนซ์มึงต้องมา
ไล่ปะ
น่าจะไล่
ไป
ต้องช่วยนะ
กลับปะ
กลับ
กลับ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 
กลับกลับกลับ
เออกูมีทางหลังกูมีทางหลัง
วิ่งไปเลยพี่
เดี๋ยวกูวิ่งฉีกออกไปกูฉีกออกไปให้กูฉีกไปให้
บิงดัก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 
ดักดักดัก
เออ กูมีทางหลังอ่ะกูยื้อมันได้อยู่อ่ะไอ้โตมึงปั่นเสร็จตรงนั้นอ่ะ
60 70แล้ว
กูกำลังไปช่วย
กูใช้มันเสียเวลากับกูอ่ะถ้ามัน ไม่จับเออ
ไอตัวมึงเสร็จแล้วมึงต้องวิ่งเข้าไปเอาแมปแดงอะแล้ววิ่งหาหลุม
ได้
กูตายยากไปแล้ว
กล่องอยู่ด้านในด้านนอกอ่ะ
อยู่ตรงหน้าห้องวีเลย
ต่อวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยไม่เอาเลย
สวยหาท่อเลย แยกกันอ่ะมึงแยกกันอ่ะกดแมปแดงหาท่อแค่นั้นแหละ ยังไงก็รอด มันรอดแน่นอนรอดแน่ๆแหละ
เจอแล้วหลุมอยู่นี่สายล่างสายล่างวิ่งมาเลย
เออจบแล้ว
ไอโซวิ่งมาเร็ว
ไปอยู่ไปอยู่
ไม่ทันไปเลยนะบอกก่อน ทันไหมเนี่ย
ไม่มึงเปิดเลยมึงเปิดเลยก็ได้เพราะเหลือคนสุดท้ายมันท่อมันไม่ปิดอยู่แล้ว
เปิดเลยเปิดเลย
เอาไอ้เหี้ยเกมแคสโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
อะไร
แต้ม killer หลักอะไรวะน่าเกมแคส
เดี๋ยวดูให้
13,000
โอ้